ในหัวข้อนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการเอา marginal function มาใช้ในการวิเคราะห์เพื่อทำให้เราได้กำไรสูงสุดนะครับทฤษฎีที่เราได้นะครับก็คือเขาบอกว่าถ้าเขามีฟังก์ชันกำไรนะครับซึ่งฟังก์ชันกำไรเนี่ยประกอบไปด้วยฟังก์ชันรายได้ลบกับฟังก์ชันต้นทุนเขาบอกว่าฟังก์ชันผลกำไรเนี่ยนะครับจะถูกทำให้มีค่าสูงสุดที่ระดับการผลิต Q เมื่อ เอ่อ marginal revenue นะครับเท่ากับ marginal cost function นะแล้วก็อัตราการเปลี่ยนแปลงของ marginal cost นะครับจะมีค่ามากกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของเอ่อ marginal revenue นะฮะหรือก็คือว่า marginal revenue ก็คือ R prime นั่นเองนะครับเท่ากับ marginal cost function ก็ได้สมการตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของ marginal cost function นะครับอัตราการเปลี่ยนแปลงก็คืออนุพันธ์นั่นเองนะครับตัวคำว่า marginal cost function ก็คือ C prime นะครับดังนั้นอัตราการเปลี่ยนแปลงของ C prime ก็คือ C double prime นั่นเองนะครับ มากกว่า อัตราการเปลี่ยนแปลงของ marginal revenue นะครับก็คือมากกว่า R double prime นะครับก็คือสมการอันหลังอันนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูการพิสูจน์กันนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เรามีฟังก์ชันผลกำไรนะครับซึ่งก็คือรายได้ลบกับต้นทุนนะครับเราอยากจะ maximize ไอ้เจ้าตัวกำไรนี้เราทำยังไงเอ่ยก็คือทำการหาอนุพันธ์นะครับแล้วก็จับเท่ากับศูนย์ซะพอเราหาอนุพันธ์แล้วจับเท่ากับศูนย์นะครับหรือก็คือว่าเราเซตให้ไอ้เจ้าก้อนนี้เท่ากับศูนย์ ดังนั้นเราก็เลยได้ว่า R prime ที่ Q จะต้องเท่ากับ C prime ที่ Q ก็คือได้เงื่อนไขอันที่หนึ่งออกมานั่นเองนะฮะ ถัดมานะครับตอนนี้เราได้ Q เป็นจุดวิกฤตแล้ว ถามว่าไอ้เจ้าตัว Q ตัวตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นจุดสูงสุด เมื่อไหร่ ก็คือเมื่ออนุพันธ์อันดับที่สองมันติดลบนั่นเองถูกไหมฮะถามว่าอนุพันธ์อันดับที่สองของใครก็คืออนุพันธ์อันดับที่สองของ ฟังก์ชันผลกำไรนะครับทีนี้ฟังก์ชันผลกำไร ก็คือ P ซึ่งเท่ากับ R ลบ C นะครับดังนั้น P double prime ของ Q นะครับก็คือ R double prime ที่ Q ลบกับ C double prime ที่ Q นะครับ มันจะสูงสุดได้ก็คือมันจะต้อง มีค่าน้อยกว่าศูนย์นะครับดังนั้นเราก็เลยได้ว่า ย้ายข้างนะครับย้ายไอ้เจ้าตัวนี้มาทางด้านซ้ายมือนะฮะเราก็เลยได้ว่าเอ่อ C double prime ที่ Q นะครับที่จุดวิกฤตเนี่ยนะฮะจะต้องมากกว่า R double prime ที่ Q นะครับซึ่งก็คือได้เงื่อนไขอันที่สองนะครับดังนั้น พอมีสองเงื่อนไขอันนี้นะครับก็เลยทำให้กำไรเนี่ย มีค่ามากที่สุด ถัดมานะครับก็ เอา marginal function นะครับมาใช้ในการ minimize ฟังก์ชันค่าเฉลี่ยนะครับสำหรับในกรณีนี้ก็คือ minimize average cost function นะครับ average cost function นะครับ เรามี cost function ก็คือฟังก์ชัน C นะครับการที่เราจะหา average ของ cost function ก็คือเอ่อผมย่อเป็น เอ ซี นะครับ average cost function ก็คือฟังก์ชัน ของ cost นะครับก็คือต้นทุนหารด้วยจำนวนสินค้านั่นเองนะฮะอ่ะทีนี้ทฤษฎีเขาบอกเอาไว้ว่าฟังก์ชันต้นทุนเฉลี่ยจะมีค่าต่ำสุดนะครับที่ระดับการผลิตโดยที่ที่ระดับการผลิตตรงนี้นะครับจะต้องทำให้ฟังก์ชันต้นทุนเฉลี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ marginal cost function นะครับหรือก็คือว่า เอ คิว เท่ากับ C prime ที่ Q นะครับอ่ะก็เรามาลองดูเหตุผลทางคณิตศาสตร์ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับก็ average cost function นะครับก็คือฟังก์ชัน A อ่ะตอนนี้เขาใช้ A นะครับฟังก์ชัน A นะครับเท่ากับฟังก์ชัน C ก็คือฟังก์ชันต้นทุนหารด้วยจำนวนสินค้านะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเราหาจุดวิกฤตแล้วก็เราก็ทำการ diff นะครับก็ใช้สูตร diff ผลหารนะครับก็เป็นล่าง diff บนลบกับตัวบน diff ล่างตอนนี้เรา diff เทียบ Q นะครับดังนั้น Q ก็หายไป หารด้วยตัวล่างกำลังสองนะครับทีนี้เราต้องการหาจุดวิกฤตนะครับก็คือเซตให้ไอ้เจ้าก้อนด้านบนตรงนี้นะครับมีค่าเท่ากับศูนย์เนาะซึ่งถ้าก้อนด้านบนตรงนี้มีค่าเท่ากับศูนย์เราก็เลยได้ว่า Q C prime ที่ Q ลบ ซี คิว มีค่าเท่ากับศูนย์หรือ C prime ที่ Q จะต้องมีค่าเท่ากับ ซี คิว หารด้วย Q นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวตรงนี้ ก็คือไอ้เจ้า marginal cost function นะครับส่วนตรงนี้ก็คือ ต้นทุนเฉลี่ยนั่นเองนะฮะ สำหรับการเช็คว่ามันต่ำสุดหรือเปล่าเนี่ยจริงๆต้องใช้เงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับแต่ทฤษฎีอันนี้บอกว่า เนี่ยมันจะมีค่าต่ำสุดที่ Q ที่สอดคล้องกับตัวนี้นะครับก็ ทฤษฎีนี้ยังบอกแบบครึ่งๆกลางๆนะครับ ทีนี้จากการพิสูจน์เมื่อกี้นะครับไม่ใช่ว่าเราได้แค่การ minimize average cost function นะครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถใช้แนวคิดแบบเดียวกันเนี่ยนะครับไป apply สู่ปริมาณตัวอื่นได้นะครับอย่างเช่นเอ่อ average revenue average profit อะไรทั้งหลายแหละนะครับก็สามารถทำได้ซึ่งก็จะได้ทฤษฎีออกมาในลักษณะเดียวกันนะครับ